เริ่มเลย
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวเกม นี้กันนะครับ เกมนี้จะชื่อว่า อ่า ไม่ไม่ใช่ เป็นการรีวิวเกม ชื่อว่า <coughs> Minecraft เวอร์ชันใหม่ นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เข้า Block Launcher Pro นะครับ ก็ผมจะมารีวิว mod กันนะครับ ทำไมมันเหล็กๆจังวะ เฮ้ย ดูนะครับ นี่ก็คือเวอร์ชันใหม่ของ Minecraft นะวันนี้ นี่ก็คือมอนปืนนะครับ เวอร์ชันที่ผมเล่น Minecraft อยู่ก็เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นมอนปืนที่ อันนี้ก็มอนปืนนะครับ เดินเนาะมันเดินยากครับ มันแหลกๆยังไงไม่รู้ครับ
กูเข้า เซิร์ฟมึง
What the fuck
มึงอยู่ไหน
เฮ้ย ชิตมันคือใคร What the fuck ฮะ ใครวะเนี่ย Minecraft แป๊บนึงนะครับ มันชื่ออะไรวะ Minecraft ศูนย์จุดสิบจุดห้า ชิตมันคือใคร มึงบอกกูมานะ
เอ้ย
มึงบอกกูจะฆ่าพ่อมึง
เอ้ยข้างหลังมึงอะ
Fuck ไปนะ แป๊บนึงนะครับ บินแป๊บนึง
ห้ามมาบินดิขี้โกงดีกว่าสวัสดีแกะสวัสดีแมงมุม
เอาเอาของในกล่องอะเอาของในกล่องเลยเร็ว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 มันโดนโดนตีนะครับอือเอาของในกล่องดาบเดมอน
ว้าวอุ้ย อย่างนี้
นี่
ของพ่อมึงเชื่อกูมั่งดิ อือเหี้ย
เอาอืมตายห่อแล้ว
เอาแล้ว อ่า
เกิดมาใหม่อีกแล้วครับ ผมขอช่วยผมขอช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
เฮ้ย ไม่มีอะไรในกล่องไม่มีอะไรเลยเหี้ย ในกล่องไม่มีอะไร แป้งเชื่อ
ฟัก มันแหลกหน่อยนะครับเพราะผมอัดอยู่
เออ
นี่แล้ว นี่ก็คือหมดปืนนะครับ
เอาปืนให้กูมั่งดิ
เนี่ยหมดปืน ชิด
อู้อ้าว วิ่งเร็วกว่าเส้นนี้
นะครับก็ จบคลิป เพียงเท่านี้กันนะครับ โอ้ย เชี่ย
โอ้นี่อะไรนี่ ฮะ กูบอกก็ตายบิ๊กแม็กเต็ Diamond เว้ย โอ้ pickaxe diamond แอปเปิ้ลโอ้